อยากออกรถคันใหญ่ๆแบบนี้บ้างอะ
แม่ขับรถที่ไหนปกติแม่ก็ไม่ได้ขับรถ
ไป
แม่พูดไม่รู้เรื่องแม่ไปนั่งตรงนู้นเลยผมจะดูรถกับเมียผมต่อ
คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าคุณมาทำแบบนี้กับแม่คุณได้ไง
เรื่องครอบครัวผมผมจัดการเองไม่ต้องยุ่ง
ก่อนจะซื้อของให้เมียหรือซื้อของให้ใครเนี่ยคุณควรจะดูแลครอบครัวตัวเองให้มันดีก่อนไหม คุณลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีผมอยากจะซื้อรถให้เมียผมหน่อยครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าตั้งงบไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมตั้งงบไปไม่เกิน1 ล้านนะครับแต่ว่าผมขอรถยุโรปนะครับขอรถคันใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นรถครอบครัวแล้วกันแล้วก็ขอออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับไม่ผมขอน้อยๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงขับผมไม่อยากให้มีปัญหาเยอะนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เบาะเนี่ยครับขอเป็นเบาะหนังถ้าจะให้ดีนะครับขอเบาะดีๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านหลังนิดนึงนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเชิญทางนี้เลยครับคุณลูกค้าครับ ในงบที่คุณลูกค้าตั้งไว้เนี่ยผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเบนซ์คันนี้ราคาไม่ถึงล้านครับ 789,000 เองครับคันนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับพื้นที่ใหญ่ด้วยครับสวยเลยข้างในคุณลูกค้านั่งสบายเลยครับ
นี่งบไม่ถึงล้านได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย แล้วอย่างนี้แสดงว่าไมค์นี่น่าจะขับไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องไมล์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับรถคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนครับ
ไม่ถึงแสนเหรอคะ
ครับ
นี่ แอบกอไมค์หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ร้านเราไม่ทำแบบนั้นหรอกครับมันเสียลูกค้าหมดครับ
อืม ดีจังเลยอะคุณฉันว่าคันเนี้ยโอเคเลยนะคะราคาไม่ถึงล้านเลยอะ
คุณชอบไหมล่ะ
ฉันว่ามันดูดีเลยนะคะแต่ว่าหนูขอดูภายในหน่อยได้ไหมคะ ขอดูข้างในก่อนได้ไหมคะ
เชิญเลยครับคุณผู้หญิงครับ
คุณเข้าไปนั่งเลย
อุ๊ยข้างในกว้างมากเลยนะคุณ คุณไม่ถึงแสนจริงๆด้วยอ่ะภายในก็ดูใหม่มากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะอุ้ยคุณรถสภาพยังโอเคอยู่เลยอ่ะฉันว่าเอาไปขับต่อได้อีกยาวเลยอ่ะ
ถ้าโอเค คุณอยากได้คันนี้ไหมล่ะถ้าคุณอยากได้เดี๋ยวผมซื้อให้เลย
แต่ คุณจะซื้อเหรอคะนี่ คุณลดราคาเป็นล้านเลยนะคะ
เป็นล้านอะไรคุณก็เมื่อกี้เขาบอกกันอยู่ว่าราคาไม่ถึงล้าน700,000 กว่าบาทเอง ที่รักเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานคุณอยากได้อะไรอ่ะผมก็ซื้อให้คุณหมดแหละคุณเอาไหมล่ะคันนี้
งั้นก็โอเคค่ะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวยังไงรบกวนทำใบจองให้ผมหน่อยแล้วกัน
ได้เลยครับ
เฮ้ยลืมไปครับใบจองไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อสดเลย
พ่อเป็นเงินสดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวรอผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำเอกสารให้นะครับได้โอ้คุณผู้หญิงนี่โชคดีจังเลยนะครับได้แฟนดีๆแบบนี้ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำเอกสารก่อนนะครับ
ครับ เห็นไหมคุณน่ะโชคดี
โอ้โห ไอ้ลูกชายตัวดี จะมาออกรถที่นี่เลยเหรอ สนใจแต่เมียไม่ยอมสนใจแม่อย่าให้เจอนะ แหม ไม่รู้แหละ วันนี้แกออกรถให้เมียได้ก็ต้องออกรถให้แม่ได้เหมือนกัน
กลับบ้านกันนะ
ลูก
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดี อันมาออกรถที่นี่เหรอ
หอครับแม่เนี่ยผมว่าจะซื้อคันนี้แหละครับ
คันนี้เหรอโอ้โห ดูท่าทางจะนั่งสบายเนาะ <laughs> แม้จะมีโอกาสแบบว่าได้นั่งรถคันใหญ่ๆแบบนี้บ้างไหมเนาะ
ก็ถ้าคุณแม่ชอบอ่ะ คุณแม่มานั่งเล่นคันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ารถคันนี้พี่อัดเขาซื้อให้จิ๊บอะค่ะถ้าคุณแม่อยากนั่งอ่ะคุณแม่ก็มานั่งรถจิ๊บสิคะเบาะหลังกว้างนั่งสบายค่ะ
เหรอ อัดซื้อให้เธอเหรอ
ใช่ค่ะ
อาจนี่แม่อยากออกรถคันใหญ่ๆแบบนี้บ้างอะเอาแบบนั่งสบายๆอะลูกนะแกซื้อให้เมียได้อะก็ซื้อให้แม่บ้างนะอัดเนาะเนาะ
ไม่ต้องไปซื้อหรอกค่ะเพราะคุณแม่อายุเยอะแล้วคุณแม่คงไม่ต้องขับรถหรอกค่ะ
ทำไมฮะแกว่าฉันแก่หรือไงฮะแกคิดว่าฉันจะขับรถไม่ไหวหรอทำไมฮะจิ๊บฉันจะขับรถคันใหญ่ๆแบบนี้บ้างไม่ได้หรือไงฮะ
แม่พี่จิ๊บพูดมันก็ถูกแล้วนะ แม่ขับรถที่ไหนปกติแม่ก็ไม่ได้ขับรถ แม่จะขับเอารถแบบนี้ไปทำไม
อีกอย่างนะคะแม่ รถคันหนึ่งมันก็ราคาแพง พี่อาจเขาซื้อให้จิ๊บอะมันก็หมดเงินเยอะแล้วค่ะให้พี่อาจเขาได้เก็บเงินสร้างครอบครัวของเราเถอะนะคะ
ซื้อไปแม่ก็ไม่ได้ขับอยู่ดีแม่ไม่ต้องเอาหรอก
แม่จะเอา
มันเปลืองเงินแม่
เปลืองอะไรฮะ ที่แกอะยังออกรถให้เมียแกได้เลยฮะแล้วแม่เนี่ยเป็นแม่แกนะฮะ แม่เลี้ยงแกมาตั้งแต่ตีนแกเท่าฝาหอยแล้วตอนเนี้ยแกมีหอยเป็นของตัวเองอะแกคิดจะลืมแม่เหรอนี่แม่เลี้ยงแกมาตั้งแต่หัวตอนเนี้ยหัวแกเป็นงอกขึ้นแล้วอะหัวแกเป็นอย่างนี้แล้วอะแกไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณแม่เลยเหรออาจ
แม่พูดได้รู้เรื่องนะแม่จะเอาอะไรเยอะแยะแม่จะเอาไปทำไมอีก ฮะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูแลแม่นะ ผมก็ให้แม่ตั้งเยอะตั้งแยะแต่วันนี้แม่ต้องพอบ้าง ผมต้องเก็บเงินบ้างไปสร้างครอบครัวของผมไม่งั้นผมจะสร้างครอบครัวผมได้ยังไง
ทำไม แม่ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวของแกด้วยเหรอฮะ เมื่อก่อนนะแกอยากได้อะไรแกอยากกินอะไรแม่ตามใจให้หมดเลยอะแล้วพอตอนเนี้ย แกคิดว่าแม่ไม่ใช่คนในครอบครัวของแกแล้วเหรออาจ
แม่ ผมบอกให้แม่พูดให้รู้เรื่องไง
ไม่รู้เรื่อง
ผมบอกแล้วไงว่าผมก็ดูแลแม่อยู่แม่อยากได้อะไรผมก็ซื้อให้ไม่ใช่ไม่ซื้อให้แต่เนี่ยผมจะซื้อให้เมียผมผมต้องซื้อให้แม่ด้วยทุกอย่างเลยเหรอไงฮะอย่างนี้ผมจะไปสร้างครอบครัวได้ยังไงแม่ต้องรู้จักพอบ้างนะเข้าใจไหม
ไม่
แม่พูดไม่รู้เรื่องแม่ไปนั่งตรงนู้นเลยผมจะดูรถกับเมียผมต่อ
อาจ ทำไมทำกับแม่แบบนี้อะลูก แม่อุตส่าห์มาตรงนี้เห็นไหมทำไมอาจถึงลืมเมียขนาดนี้ แม่เซ็ตมากเลยนะ
แม่คุณเป็นอะไรอ่ะ
แม่ผมเป็นดารา
เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลยอ่ะ
หรือว่า แม่เป็นไบโพล่า
เออ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเหรอครับ
น้องคะ น้องดูลูกแม่สิคะแม่เนี่ยนะช้ำใจมากๆเลยอ่ะ ดูดิลูกแม่นะหลงเมียหัวปักหัวปั๊มเลยอ่ะไม่เห็นหัวแม่เลยอ่ะ แม่จะกินอะไรก็ไม่ให้แม่กินแม่จะทำอะไรก็ไม่ให้แม่กินไอ้ทีเมียนะจะไปไหนจะกินอะไรตามใจหมดเลยอ่ะแต่กับแม่ไม่เคยสนใจแม่เลยอ่ะแม่ใส่เสื้อผ้าก็แบบนี้แล้วเนี่ยแม่ก็ต้องแบบยกยกยกเด็กขึ้นมาเนี่ยหนูเสียแม่ช้ำใจแม่เลยมีอะไรก็ด่าแม่เปล่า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 คุณเห็นใช่ไหมคุณเห็นใช่ไหมอ่ะ แม่นะกินข้าวมื้อนึงอ่ะให้แม่กินวันละ10 คำแล้วก็บอกให้วางไม่ให้กินแล้วอ่ะดูสิใจร้ายกับแม่มากเลยอ่ะคุณมีลูกเหมือนไม่มีเลยคุณแล้วด่าแม่เปล่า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 ต่อหน้าเมียด้วยนะคุณแล้วเนี่ยนะมาซื้อรถอ่ะก็มาซื้อให้เมียไม่เคยคิดถึงแม่เลยอ่ะแม่อยากได้รถอ่ะมันก็ไม่ตามใจแม่มันบอกว่าแม่ขับไม่ได้แม่แก่แล้ว คุณ
ครับคุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับ นี่คุณ เป็นลูกชายภาษาอะไรอ่ะคุณทำกับแม่คุณแบบนี้ได้ไงฮะเมื่อกี้ผมยังชมเลยว่าคุณเป็นคนดีซื้อรถให้แฟนแต่คุณกลับทำกับแม่แบบนี้เนี่ยนะด่าแม่ปลาเปล่าๆมันใช่ไหมคุณมันควรแบบนี้เหรอฮะก่อนจะซื้อของให้เมียหรือซื้อของให้ใครเนี่ยคุณควรจะดูแลครอบครัวตัวเองให้มันดีก่อนไหม ฮะไม่ใช่คุณมาทำแบบนี้กับแม่คุณและนี่ต่อหน้าคนอื่นเขาหมดเลยเนี่ยฮะ มันดีเหรอ
เดี๋ยวค่ะคุณ ฉันก็แต่งงานกับพี่อัดแล้วฉันก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขานะคะ
คุณเป็นคนในครอบครัวมันก็ใช่มันก็ถูก แต่นี่แม่คุณนะแม่ผู้ให้กำเนิดคุณคุณมาทำแบบนี้กับแม่คุณได้ไงฮะคุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
นี่คุณ เป็นแค่เซลล์อ่ะ คุณก็มีหน้าที่ขายรถให้กับผม คุณจะมายุ่งเรื่องครอบครัวของผมทำไม
เรื่องในครอบครัวคุณมันก็ใช่ ผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งนักหรอก แต่คุณทำแบบนี้ ผมเห็นแล้วผมทนไม่ไหวว่ะ
นี่ คุณ เอาเป็นว่านะเรื่องครอบครัวผมผมจัดการเองไม่ต้องยุ่ง คุณจะขายไม่ขายรถ
ผมไม่ขาย ผมไม่อยากขายให้คนอย่างคุณ
เอาไงดีนี่ล่ะ
แม่คะ แม่หยุดเล่นละครเถอะค่ะ ที่นี่ไม่ใช่กองถ่าย เห็นไหมคะว่าคนอื่นเขาเข้าใจพวกเราผิดหมดแล้วอ่ะ
นี่แกหาว่าแม่เล่นละครเหรอ คุณคะดูสิ เมียเจ้าของมันหาว่าแม่เล่นละครเหรอแม่ไม่ได้เล่นละครเลยคุณมันเป็นเรื่องจริงนะคุณ
แม่พอได้ละ เนี่ยยังไม่พอใจอีกเหรอคนอื่นก็เข้าใจผมกับจิ๊บผิดหมดละฮะ แล้วคุณผมจะบอกอะไรคุณให้นะ คุณไม่รู้อะไรอ่ะคุณอย่าเพิ่งมาว่าพวกผมเสียหายคุณรู้จักแม่ผมไหมว่าแม่ผมเป็นใคร ถ้าคุณไม่รู้ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมเนี่ยดูแลแม่ผมไม่ใช่ดูแลไม่ดี คุณรู้อะไรไหม ผมพาท่านไปกินข้าวเนี่ยไอ้ที่บอกว่า10 คำ10 คำแม่บอกเขาไปได้แม่กินอะไร10 คำอ่ะ โอมากาเสะ คำละ 2,000 10 คำเท่าไหร่ 20,000คุณรู้ไหมกินแบบนี้3 มื้อทุกวัน3 มื้อผมต้องจ่ายค่าอาหารเฉพาะค่าอาหารนั่นนี่1 หัวต่อ1 คนนะ คุณลองคิดดิเป็นเงินเท่าไหร่และรถเหรอ รถผมไม่ซื้อให้แม่เหรอคุณรู้ไหมแม่ผมจะซื้อรถอะไร แลมโบ เฟอร์รารี่โรลส์รอย นี่ล่าสุดซื้ออะไรรู้ไหม ให้ผมซื้อเครื่องบินให้ แล้วคุณคิดว่าผมจะเอาเงินที่ไหนไปปรนเปรอท่านได้ฮะทุกวันนี้ให้เงินใช้วันละ300 ล้าน คุณรู้อะไรไหมเงินติดตัวผมเนี่ย เหลืออยู่300ทุกวัน ผมหาเงินได้เนี่ยผมหาได้เงินวันหนึ่งเกือบพันล้านนะครับแต่ผมมีเหลือติดตัวในวันละ300เท่านั้นเอง คุณรู้ไหมคนที่น่าสงสารที่สุดคือใคร เมียผมนี่เธอต้องกินข้าวคลุกน้ำปลา กินข้าวคลุกน้ำปลาทุกวันเพราะอะไร เก็บเงินไว้ให้ผมเปิดแม่ผม เธอไม่อยากให้ผมลำบาก แต่จะทำยังไงได้นี่ ก่อนหน้านี้ต้องขับจักรยานครับ เพราะอะไรไม่มีเงินซื้อรถ เอาไปให้แม่หมดกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่รถคันแรกจะต้องมาซื้อมือสองเลยคุณ ตอนเนี้ยบ้านผมไม่มีที่จอดรถแล้ว บ้านแม่ผม ซื้อมาเป็น10 หลังซื้อให้คนใช้อยู่ไม่เคยไปอยู่ไม่รู้ใช้เงินเลยนักหนา เสื้อนี่ก็เอาเสื้อคนใช้มาใส่รู้ไหม ซื้อเสื้อคนใช้ซื้อได้ตัวเท่าไหร่ตัว 25,000คุณลองคิดดูดิ แล้วทุกวันนี้ ผมจะเหลืออะไร ผมไม่น่าเลย ตอนเด็กๆผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยคุณรู้ไหม ผมเนี่ยอยากได้อะไรผมก็ขอแม่แม่ก็ให้ผมตลอดซื้อรถได้ซื้อบ้านได้ให้เงินใช้ให้ทุกอย่างทุกวันเนี่ย ผมก็เลย ต้องทำแบบเดียวกันน่ะ กรรมตามสนองแท้
ขอโทษนะครับคุณลูกค้าครับ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
จริงเนี่ยครับผมจะโกหกคุณทำไม
อ๋อแล้วไอ้เรื่องเฟอร์รารี่โรลส์รอยเครื่องบินอะไรเนี่ยที่คุณแม่คุณซื้อบ่อยๆนี่คุณแม่นั่นซื้อเองใช่ไหมครับ
ซื้อเองสิครับ
ซื้อเองจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้างั้นเอางี้แล้วกันครับคุณลูกค้าเชิญรับรถเซ็นอะไรโอนเงินให้เองเรียบร้อยเลยนะครับจัดการเองเลย นายครับเดี๋ยวเชิญดูรถทางนู้นครับ มีเฟอร์รารี่มีโรลส์รอยมีลัมโบกินี่มีอะไรครบเลยครับคุณนายครับ
โอ้โห จริงเหรอก็ลองขับได้ใช่ไหม
ครับ ได้ครับคุณนายครับ
โอ้ โห
ไม่ทราบว่ามีคนขับรถยังครับ
ยังไม่มีเลยเอาจริงๆนะแม่
อ๋อ
ขับรถไม่เป็นหรอกถ้ายังไงอะหาคนขับให้แม่สักคนหนึ่งนะแม่จะจ้างเงินเดือนให้200,000เลย
อ๋อนี่โอ้ทางเราร้านเรานี่มีบริการเลยครับคนขับรถอยากจะได้สไตล์ไหนซิกแพค
โอ้โห ได้เลยได้เลย
หุ่นหมีทุกอย่างมีหมดครับ
โอ้ ได้เลย
เดี๋ยวเชิญคุณนายดูทางนี้เลย
ไปไปเดี๋ยวพี่ให้ติดด้วยแม่ติดแม่ติด
ครับผม ไปครับ
เอาอีกแล้วเหรอแม่
โอ้ รถกันปะ รถคนแรกของเรา